คำเตือนทางช่องจะทำคลิปเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลลาวโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ตามต่อนะคะหวยลาวเนาะท่านผู้ชมเอ้ยนะคะ อ่ะผลออกมาดูกัน ไม่ต่างเลย ศูนย์หนึ่ง สามเก้า สามเจ็ด น่าจะออกตัวเดิมเลยเนาะ งวดก่อนก็สามแปดสามเจ็ดสามเจ็ดสามแปดนะคะงวดก่อนมางวดนี้ก็มาสามเก้าสามเจ็ดเนาะ อ่ะใครที่ติดตามหวยลาวนะคะ อ่ะของแอดก็เข้าแต่เด่นเจ็ดนะคะสูตร สูตรเดิมนะคะ สูตรเดิมเข้าเด่นเจ็ดเวลาหลุดก็หลุดพร้อมกันนะคะท่านผู้ชมของคุณยายเข้าสามเก้าตรงๆนะคะ ของคุณยายเข้าสามเก้านะคะเดี๋ยวไปตามให้เนาะ วันนี้ก็สีข้าวทั้งวันนะคะท่านผู้ชมขาก็ ฤดูนะคะ เกี่ยวข้าวนะคะก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะท่านผู้ชม อ่ะมาดูกัน เอ่อสูตรนี้ให้เด่น ศูนย์นะคะ แต่ว่าแปดมาสองตัวเลยแต่ ไม่ได้ให้ให้เด่นศูนย์นะคะ เพราะว่าสูตรหาเลขเด่นศูนย์ชนกันนะคะ สูตรนี้อ่ะ เด่นศูนย์ตัวเดียวนะคะ อ่ะ ใครชอบก็ตามนะคะไม่ชอบก็ผ่านแล้วก็ ลองไปชมหลายๆเซียนหลายๆท่านดูก็ได้นะคะอ่ะชุดแรกเลยนะคะ อ่ะชุดบนก่อนนะคะชุดบน ชุดบนชุดล่างนะคะเอาชุดล่างก่อนเนาะ ศูนย์แปด หนึ่งเก้า สองศูนย์ สามหนึ่ง อ่ะตัวนี้เป็นชุดล่างนะคะ ศูนย์แปด หนึ่งเก้า สองศูนย์ สามหนึ่ง อ่ะสังเกตชุดล่างนะคะที่ชนนะคะ ศูนย์ก็จะมีศูนย์แปดศูนย์หนึ่งนะคะแล้วก็ สองศูนย์ แล้วก็ศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์ชนนะคะ ศูนย์หนึ่งอ่ะเดี๋ยว งวดที่ผ่านมาน่าเสียดายมากนะคะเด่นหกและเจ็ดไม่ได้เข้าไปดูในตาราง ประจำวันให้ด้วย เดี๋ยวรอบนี้ดูก่อนนะคะท่านผู้ชม ศูนย์มีศูนย์สองแล้วก็ศูนย์แปดนะคะ จอนี้เลยนะคะที่ศูนย์แปดแล้วก็ศูนย์สองนะคะ อ่ะ จนเน้นสองชุดนี้เลยนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ อ่ะ เดี๋ยวจะจับให้อีกทีหนึ่งเนาะ อ่ะ ส่วนชุดบนนะคะก็จะมีแปดหก เจ็ดห้า หกสี่ ห้าสามนะคะ ส่วนชุดบนนะคะ ชุดบนระวังชุดนี้แล้วก็ชุดนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ อ่ะ ระวังสองชุดนี้นะคะ เพราะว่าตัวเลขใกล้กันนะคะ อ่ะ อันนี้เจาะบนให้นะคะที่พูดไปนี่คือเจาะบนนะคะเจาะบนเจาะล่างนะคะ อ่ะ สามตัวบนแปดหกเจ็ดเจ็ดแปดหกนะคะ เดี๋ยวนะ วันนี้อารมณ์อะไรเนี่ย เจ็ดแปดหก แปดเจ็ดหกนะคะจับสามตัวให้ อ่ะ ตัวนี้สามตัวบนนะคะเนาะประมาณนี้นะคะ ก็จะมาตัด เดี๋ยวนะคะ พอดีมีข้อความเข้า สักครู่นะท่านผู้ชมอ่ะขยับนิดนึง อ่ะ สองตัวบนนะคะตัดออกมาก็จะมีแปดหกแล้วก็เจ็ดหกนะคะ อ่ะแอดจับให้แค่สองชุดนะคะ อ่ะ แล้วก็ส่วนเจาะเน้นล่างนะคะที่พูดไปก็จะมีศูนย์แปดใช่ไหมคะ ศูนย์แปดแล้วก็สองศูนย์ใช่ไหมที่เราพูดไปเนาะ แต่ก็ให้ระวังนะคะหนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์แล้วก็เก้าศูนย์นะคะที่อยู่ใกล้กันเนาะอ่ะมีแค่นี้นะคะ อ่ะ ชอบก็ตามนะคะไม่ชอบก็ผ่านนะคะสูตรนี้เนาะ ค่ะ อ่ะ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามนะคะท่านผู้ชมคะก็ โปรดระวังนิดนึงสูตรก็มีเข้ามีหลุดเนาะทั้งหมดทั้งปวงบุญดวงวาสนาของเราเองนะคะท่านผู้ชมคะแอดก็ ทำสูตรเป็นแค่เพียงแนวทางนะคะท่านผู้ชมคะแนวทางเนาะ ถ้าใครฝันดีหรือว่ามีแนวทางตัวเลขเด็ดๆมาแบ่งปันก็เข้ามาเขียน ได้นะคะในช่องของแอดนะคะไม่เป็นไรนะคะเข้ามาแชร์ ก็อยากให้ทุกคนมีโชคมีลาภเนาะทุกทุกคนเนาะคือแบ่งปันบางท่านอาจจะฝันแบบ ฝันดีๆฝันได้ ตัวแดงจึ้งครึ่งจังสิเนาะท่านผู้ชมเนาะแล้วก็เอามาแบ่งปันกันเนาะก็ ขอขอบพระคุณมากๆนะคะถ้าใครเอามาแบ่งปันให้ในช่องแอดเรนะคะ ถูกผิดยังไงไม่เป็นไรนะคะเอามาแบ่งปันกันเนาะ อ่ะ แอดนี่ผู้ใดมีอันใดแอดก็ตามหมดนะคะท่านผู้ชมค่ะอ่ะเนาะ อ่ะ ย้ำตัวเลขหน่อยนะคะศูนย์แปด สองศูนย์หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์นะคะ อันนี้คือล่างนะคะชุดล่างนะคะ ชุดบนนะคะก็เจ็ดแปดหก แปดเจ็ดหกนะคะอันนี้คือสามตัวของแอดแอดจับเอง อ่าถ้าใครชอบสี่ตัวก็ เอาใส่ไปเลยนะคะท่านผู้ชมคะ หกแปดเจ็ดหกแบบนี้ก็ได้นะคะบางครั้งก็เรียงลงมาแบบนี้เลยนะคะสี่ตัวเนาะ อ่ะ วิเคราะห์ไตร่ตรองดูแต่ว่าในชุดเรามีแปดหกมีเจ็ดห้ามีหกสี่มีห้าสามนะคะ อ่ะ ชุดล่างศูนย์แปดหนึ่งเก้านะคะสองศูนย์สามหนึ่งนะคะท่านผู้ชมใครชอบสามอยู่ก็อ่ะ ส่วนตัวแอดเองอันนี้คือทำตามความชอบของตัวเองนะคะท่านผู้ชมคะก็แปดหกเจ็ดหกนะคะแต่ว่าเลขเด่นเราให้ศูนย์นะคะท่านผู้ชม ศูนย์นะคะอ่าลุ้นกันว่าศูนย์จะมาบนหรือล่างแต่ว่าศูนย์ของเรานะคะที่อยู่ในตารางสูตรนะคะมาล่างเนาะ อ่ะ คือให้เด่นตัวเดียวนะคะตามจริงก็อยากให้เด่นอีกตัวอยู่คือ เอ่อ น่าจะมาก็คือมีมีสังเกตว่าตัวเลขชนกันนะคะแปด ที่น่าจะมานะคะ สายรูดสายวิ่งแปดหกศูนย์แปด ต้องมาตัวไหนตัวหนึ่งนะคะ ต้องเข้าวินนะคะท่านผู้ชมค่ะใครที่ติดตามแอดนะคะ จะรู้ว่า ชุดบนน่ะ จะเข้ารูดวิ่งตลอดนะคะ มาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แปดหกศูนย์แปด นะคะ มา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะท่านผู้ชม จริงๆนะคะ ใครที่ติดตามสูตรนี้จะรู้ว่าหลักบนนะคะ หลักบนสี่ตัวแรกหลัก ด้านบนจะเข้ารูดวิ่งตลอดนะคะท่านผู้ชมอ่ะ ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ